ยาย ยายข่อยมาหาเจ้าตั้งหลายมื้อเจ้าไปไสข่อยบ่เห็นเจ้า
อีหยัง กูไปเฮ็ดกับข้าวงานศพ
งานศพผู้ใดงาน
ไปหยัง งานศพเฒ่าย่อง
เออ
อันกูจะเอาเรื่องให้ฟัง กูไปงานศพกวน ไปเข้าความฝันเขาเขาเป็น ตายแล้วไปเข้าความฝันเขาให้เขาอันว่าไปบอกเขามาล้างถ้วย
เอาแล้วตายนี่เราได้ป่วยบ่
บ่ได้ป่วย ตายสดๆนี่ละ
อุ้ย
เออ ตายสดๆนี่ละบัดที่เนียนพ่อตาตายในมือหนึ่ง ไปหาอันคนถือกันเพราะเลยไปหาเขา มันเขาบอกว่าเจ้ามาหยัง มาบอกไปล้างถ้วย
ทั้งที่เขาหูว่าเราตายบ่นี่
เขาหัวเราตายอยู่ แต่ว่าเขาบ่ได้มา
เออ
แต่ว่าเรานั่นย่างไปหาขี่ซาเล้งไปหาเขา
ขี่รถไปบอกเขามาล้างถ้วย
แมน
ทั้งที่ตายแล้วนี่นะขี่รถไปบอกอู้บอกไปแต่ยานผีหลอกเนี่ย
แมนแมนแมนขี่รถไปบอก ขี่รถไปหาเขาเลยวันนี้เขาอยู่บ่ได้เขาเลยมาหามาล้างถ้วยให้เรามือหลังมาเขาเลยมาล้างถ้วยให้เรา
อืม
วันที่นี้พอดีมือออกป้านั่น เขาให้พี่น้องเขาขัวเขาตอกแตก
เออ
วันนี้อีหนึ่งนั่น ไปขัวเขาตอกแตกพวกลูกนี่บ่ได้เห็นเลขเห็นหยังดอกแต่ว่า อีนั่งนี่นั่น เดี๋ยวตูนคนที่ตายเดี๋ยวตูนมัน ไปขัวเขาตอกแตกแล้วเห็นเลข
เออ ขัวนั่งอันนี้ขัวเขาตอกแตกนี่เห็นเลขในหมอเขาตอกแตกแม่นบ่
แมน แมนแมนแมน
เอา
อายุเล่านี่58 ปี แต่ว่าไปขัวเขาตอกแตกนี่ เห็นเลข385
เลขอายุเล่า58แต่เลขขัวเขาตอกแตกในหมอนี่385
แมน 385 บัดนี้เราขี่ซาเล้งไปหาคนที่บอกว่าล้างถ้วยนั่น
เออ เออ
เลขเล่านั่น656
เลขรถนั่น
เลขรถ
ขี่ไปบอกเขามาล้างถ้วยทั้งที่ตายแล้วนี่นะ
แมนแมนแมน ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเนี่ยขี่ไปบอกเขามาล้างถ้วย
แมนแมน
ไอ้ยะ
เขาเลยนำมาเบิง
เออว่าแมนเราตายนี่บ่ติ
เออวันนี้นำมาเบิงแล้ววันเห็นทะเบียนรถเขาเลยซื้อเลข
อีนางนี่
แมนแมนแมน
ว่าเราขี่รถซาเล้งคันนี้ไปบอก
แมนแมนแมน
ทะเบียนรถซาเล้งเราเอียง
656
656
บัดนี้ไปจุดธูปคนที่มาเอาเคียงไฟมาหางานเล่านี่
อ่า
ไปจุดธูป ไปเห็นกะอีนี่ละอีเขาครัวเขาตอกแตกน่ะเปียวมา
เออ
เปียวมาได้265
อ่ะมันก็ตรงกันเลขอันรถเล่าเด้รถซาเล้ง
แมนแมนแมนแต่ว่าคนนั้นเขาซื้อลอตเตอรี่มันเป็นพันละ
จุด อ๋อ จุดธูปนี่ได้265แต่ว่าเลขทะเบียน
แมน 656
รถนี่656เลขรถซาเล้งนี่แม่นบ่
แมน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 
อ่ะเราอันที่ว่านางอันนั้นไปปาดบักเขียเด้
ปลาดอกเขียนี่ ปาดว่าเขียนี่เห็น ปาดว่าเขียนี่เห็นบางคนเห็น65บางคนนี่เห็น75 เลขบ่เขียนี่
อืม เออ
นั่นล่ะ
มันก็ตรงกับอายุเล่าเด้เนาะ
มันก็ตรงกับอายุเรา
เออ
อายุเรานี่58 ปีมันก็เลขตัวเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้ โหเจ้าเขียนอายุเล่ามาแม่นบ่นี่เขียนพวก
มันใกล้เคียง เขียนมาแล้วเขียนมาแล้วเขียนมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
เขียน เขียนอัน อ๋อเดี๋ยวเด้อนี่
แต่ว่าเลขธูปนี่งาม
โอ้ยมันบ่ชัดเนาะเจ้าก็เขียนมานี่เดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้เบิ่ง อันเจ้าเขียนมานี่ อายุเล่านี่58แม่นบ่
พวกเขาตอกแตกนี่เห็น385
อ๋อเจ้าก็ อ๋ออายุ58ไปขัวเขาตอกแตก385รถซาเล้งเล่านี่656
แมน
แล้วก็
เลขธูป
เลขธูป
265
265เอา
มันก็ตรงกันนั่นละ
เออ
มันก็เลขตัวเดียวกันล่ะแต่พูดถึงแล้วนะ
อืม โอ้ยบ่แม่นอันนั้นติยาย รถเล่าน่ะ265ผีไปบอกเนาะผีบอกหนคน
ผีไปบอกแมนแมนแมน
ซื้อลงคือซื้อขึ้นนะ
สื่อลง
ซื้อลงจัก
ตัวนี้ล่ะสื่อลงคือกันนี่
64 เนาะ58นี่อายุเรางามอยู่ดี
แมนเลข58มันออกมัน
อืม
งามอยู่แต่พูดถึงว่า เลขตัวนี้งามงาม
เอาเล่าป่วยนี่
285
เล่าได้เป็นอีหยังบ่ยาย
บอ เราขี่ซาเล้งไปเกี่ยวหญ้าทวนๆอยู่เนาะ
เท่านี้นี่นะ แล้วตายสดๆเลยติ
ตายสดๆเลย
เอาเหี้ยแล้วยามมื้อเช้าเด้เราตายยามไหนยาม
ตายยังหัวเสาไปโรงพยาบาลกลับมาตายคนตายแต่อยู่บ้านพี่ละ
เอาไปโรงพยาบาล
ลูกเราว่าตายแต่อยู่บ้าน
บ่อันข่อยงึดแต่ว่าอันตายแล้วขี่รถซาเล้งไปบอกคนมาล้างถ้วยนี่แม่นเนาะ
แมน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 ไปยืนอยู่หน้าบ้านเขาเลย
ว้าย
ใส่เสียไล่ตัวเราตายตัวเราเขาใส่ให้เราน่ะ
ทั้งที่เฒ่ายายนั่นบ่ฮู้เลยล่ะติ
บ่ฮู้ว่าใส่เสียไล่ตัวไหน
โอ้
เขาเลยมาถามเมีย
เออมาถามเมียคนตายนั่น
เขาเลยมาถามเมียเมียคนตายบอกให้ฟังเลย
อ๋อ
แต่ว่าคนเขาสิได้มากเขาบ่บอกดอก
อืม
เขาบ่บอกแต่ว่า
เขามาอักซื้อลอตเตอรี่เลยติกวนซื้ออีนางนั่นซื้อมาเป็นพันเลยนะ
แมน เป็นพันได้สิว่าหมู่บ้าน
ปัดตู56นี่ติ
แมนแมน
อีนางนี่ซื้อ 56 เลย
65 ซื้อ 65เลย
แต่ว่าหลานเพิ่นนั่นขัวได้ขัวเขาตอกแตกได้
385
385ที่ว่าเพิ่นฮักหลานเพิ่นนั่น
เลข
ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
58นี่อายุเรางามอยู่ดี
แม่นเลข58มันออกมัน
อืม
งามอยู่แต่พูดถึงว่า เลขตัวนี้งามงาม
เอาเล่าป่วยนี่
285
เล่าได้เป็นอีหยังบ่ยาย
บอ ลาวขี่ซาเล้งไปเกี่ยวหญ้าทวนๆ อยู่เนาะ
เท่านี้นี่นะ ลาวตายสดๆ เลยติ
ตายสดๆ เลย
เอาเหี้ย ลาวยามมื้อเช้าเด้ ลาวตายยามใด ยาม
ตายยามมื้อเช้า ไปโรงพยาบาลกลับมา ตาย คนตายแต่อยู่บ้านพี้ละ
เอาไปโรงพยาบาล
ลูกลาวว่าตายแต่อยู่บ้าน
บ่ อัน ข่อยงึดแต่ว่าอันตายแล้วขี่รถซาเล้งไปบอก แม่น คนมาล้างถ้วยนี่แม่นเนาะ
ไปยืนอยู่หน้าบ้านเขาเลย
ว้าย
ใส่เสื้อลายตัวลาวตาย ตัวลาวเขาใส่ให้ลาวน่ะ
ทั้งที่เฒ่ายายนั่นบ่ฮู้เลยล่ะติ
บ่ฮู้ว่าใส่เสื้อลายตัวใด เขาเลยมาถามเมีย
เออ มาถามเมียคนตายนั่น
เมียคนตายบอกให้ฟังเลย อ๋อ แต่ว่าคนเขาสิได้มาเขาบ่บอกดอก เขาบ่บอก แต่ว่า
เขามาอักซื้อลอตเตอรี่เลยติ กวนซื้อ อีนางนั่นซื้อมาเป็นพันเลยนะ
เป็นพันเลย ซื้อมาหมู่บ้าน
ปัดตู 56 นี่ติ
แม่นแม่น
อีนางนี่ซื้อ 56
ซื้อ เลย 65 เลย
แต่ว่าหลานเพิ่นนั่นขัวได้ ขัวข้าวตอกแตกได้
385
385 ที่ว่าเพิ่นฮักหลานเพิ่นนั่น
แม่น เลขมันสิอยู่ในวงนี้ล่ะ ถ้าพูดถึงแล้วนะ แต่ว่า <clears throat> ถ้าเลขงามอีหลีนั่นเป็น 265 เลขอย่างงามเลย
มักเลยมันบ่ถืกสเปกยายเลย มันบ่กวนเอาละไปเจ้านั่นได้จักใบแล้ว
กวนแล้ว กวนแล้ว
โอ้ บ่ต่ำกว่า 10 ใบละติ ถ้าบอกมาละแม่เอ้ย สิกินหยังแม่นบ่ยาย
ขอเขา เขาบ่บอกเนาะ
เออ
พอดีไปเฮ็ดงานซอยเขา เขาบอกเอ้ย
ไปเขา ซื้อกันว่าซั่น ไปเข้าครัวแม่นบ่เจ้า
แม่นแม่น ไปเฮ็ดครัวให้เขา
265 อายุ 58
แม่น
แต่ พ.ศ. เกิดลาวนี่หยังยาย
พ.ศ. มันเท่าไหร่วะ มันต้อง
แต่ว่าอันลาวเกิดอยู่ช่วง พ.ศ. ที่ถามเขามานั่นบ่แม่น พ.ศ. ลาว 06 ล่ะ ไอ้ตึงเมียเขาว่าเนาะ
06
06 ก็งามอยู่เด้เนาะ
งามงาม 06 งาม
ที่ว่า พ.ศ. 06 แต่ว่าอายุลาว 58 ปีที่เจ้าจดมานี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ่ ข่อยงึดหลาย แต่ว่าอันขัวข้าวตอกกับอันนี่แหม ขัวข้าวตอกกับอันอายุลาวนี่ตรงกันนี่แหมเนาะ แม่น งึดหลายเนาะ นี่แหม
แม่น
คือว่ะ
แต่ว่าอยากให้เน้นตัวนี้ล่ะ
ตัวใดจะมักตัวใดยาย
มัก 85 นี่ล่ะ
โอ้ มัก 85 แฮงแม่นบ่ เออ นี่เนาะ งามอีหลี 85 นี่
ซื้อขึ้นซื้อลง 285 385 นี่ล่ะ เพราะว่าอีนางนี่นี่ ตาทิพย์เด้
อีนางใดตาทิพย์
อีนางกลัวเขาตอกแตกนี่ล่ะ
โอ้ หลานเพิ่นนี่นะ
แม่น
มันมีเส้นแม่นบ่
มันมีเส้น มันมีเส้น
โอ้ เอ้า
มันออกค่อยๆ มื้อเช้า
คนอื่นนี่ขัวบ่เห็นน้ำมันแต่ว่ามันมีเส้น
บ่ บ่
แต่ว่าอีนางนี่มันมีเส้น มันตาทิพย์
แม่น แม่น มันเคยถืกเลขดูนำ
โอ้ อีนางนี่เคยถืกเลขดูนำ
แม่น แม่น แต่ว่าลูกลาวนี่บ่ได้จักคนเลย
ลูกนี่บ่เห็นเลย เห็นแต่อีนางนี่ล่ะติ เอาอย่า
เราเคยบอก เราบอกว่าถ้ากูตาย ถ้ากูถูกลอตเตอรี่กูจะให้มึงสักล้านหนึ่ง
สิให้อีขัวข้าวตอกแตกนี่
แม่น แม่น
บัดพอดีมันไปขัวข้าวตอกแตก
แม่น
มันดันเห็น
ก่อนสิตายเราบอกอยู่สองมื้อ แล้วก็มาตายเลย
ทั้งที่เราบ่ป่วยน่ะเนี่ย
เราบ่ป่วยเราว่าเราเรียนตัวนี้นางขัวเขาตอกแตกนี่ล่ะ
อ๋อ
เราบอก
คนอื่นขัวนี่บ่เห็น
ถ้าสนใจก็ซื้อเลย
ห่วย
เลขมันงาม
บ่ได้นี่แล้วผู้ใดนำเลยแล้วสามตัวนี้เนาะ
แต่ว่าคนที่
อายุก็58ขัวเขาตอกแตกได้อีก385แล้วก็มาจุดธูป จุดธูปได้อีก265ไปตรงกับทะเบียนรถซาเล้งขี่ไปบอก
แมน
คนมาล้างถ้วยอีก
แมนแมน
656 มาอีหยังสิบังเอิญขนาดนั้นเนาะ
แมน แมนแต่เลขเราต้องออกเทที่สองตัวไหน แมนงามแมนตัวนี้ล่ะ
ไม่ในตัวนี้ล่ะงามอยู่เออ ในตัวนี้ล่ะ
อย่างมันเป็นตัวนี้หลาย
โอ้จะมักตัวนี้ล่ะติเออ
เพราะว่าอีนางนี่มันมีเส้นนี่
ยายมีเส้นเออคนนี้มีเส้นแม่นบ่
แมนแมน
เพราะว่าเอามาเพราะว่าคนอื่นขัวบ่เห็นเนาะ
บ่
นี่มันเห็นผู้เดียว
เราบ่ได้ฮักลูกเราว่ะเราฮักอีนางนี่
ลูกเรารวยละเด้อันนี้หลานเรา อยู่ต่อเหล่าอยู่เนาะเราก็
แมนอยากได้อยากได้
หักหลานเราเนาะ
เป็น นี่ยายสิ
แต่ว่ายายไปเฮ็ดกับเขาวนี่ฟาดเอามาละติ